นะฮะก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่เกม Hungry Shark นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นพวกช่องฉลามพวกนี้ครับ เฮ้ก็มีฉลาม ตัวใหม่มานะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ คือ ผมซื้อมาทั้งหมด ผมก็ ยังไม่ได้เล่นสักตัวเลยครับ จะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีครับ จับฉลากนะครับ จับฉลากจับฉลาก จับฉลากจับฉลาก อันนี้นะ จะนะครับ จะ เลือกอัน ไหนดี นะ จะ เลือกอัน นี้ ดีกว่า อีกรอบ <laughs> ตัวนี้ครับ <coughs> ก็ไอไปเลย อะไรเนี่ยโลผิด <laughs> ตัวนี้มันทำความสามารถอะไรได้ เรามาดูกัน ไปไปไปลุยลุยลุย ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว โอ้โห จะไปสู้ผู้ชายได้ไหมเนี่ย ผู้ชายนี่ไปช้างรถบักเริ่มเลย โอ้ย คนละเรื่อง ตัวนี้ทำความสามารถอะไรได้พุ่งได้เปล่า โอ้ยปิกาจูโอ้ใช้ความสามารถไซโบ ปิกาจู จู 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 โอ้จูก็ครับตัวนี้ยังพุ่งได้ปล่อยสายฟ้าไปพร้อมเลยครับ <coughs> จู อาจจะได้เดินคนละเรื่องไม่ใช่โปเกมอนอะจูเอาจะพูดอีกอะจูจูเอาเราพูดเองอะจู กัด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 อะจู สั่น แกล็อกเก็ต แล้วพวกแกใช่ไหม อ้าวนั่นมันมูซาชิใช่ป่ะ แก๊งล็อกเก็ตนั่นคือพวกแกแล้วโคจิโร่หายไปไหน ปีกาปีกา จู เงียบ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  จู จู จูจูเอ้ยตัวนี้ก็ ถือว่านี่เป็น แต่ว่าตัวสายฟ้าแสนโวลต์หรือเปล่าเนี่ยเท่โคตร พุ่งได้แค่นิดเดียวนะครับหลอดที่มันเขียนว่าบูทนะครับ อันนี้มัน เพิ่งเลเวล5เองไวๆจังอะ เลเวล5โคตรไวเลยครับเพิ่งเลเวล5เองทำไมไวจังอะอ้าวแล้วพูดทำไมเนี่ย ตัวนี้กินแมงกะพรุนได้เปล่า จู จู กินเรือได้เปล่า หยับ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  จู จูเพื่อแกงล็อกเก็ตไว้น้ำนี่ใช่ป่ะโคจิโร่อะ หงับแม่ได้เพชร จูอุ้ยกินระเบิดไม่ได้ ไม่ค่อยดีอ๋อกินแมงกะพรุนด้วย ก็ อันนี้อะไรอ่ะกล่องเลือดใช่ใช่ลืมได้ไง <coughs> จู อะจูอ๋อไม่ใช่ อะจู ปีคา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 ชู อ้าวสายฟ้าหมด ปีกาปีกาปีกาดูซีคอมโบมันสำนานดูดไป ไม่ปิกาจูจงได้พลังกลับมา ปีกา ไฟฟ้าจงพาว่าแกอ้าว <laughs> เอ้า เงา งำ แก้วแก้ว อะแงว อะแมวปิกาปิกาปิกา พี่ค่ะเหลือแต่เนียดเนียดจะไม่ได้ช็อต ไงกันว่าเก็ตตกปลา มุดอันนี้ก็โคจิโร่ ใจ ปีกาปีกาปีกาเย้ยเนี่ยฉันปกเป็นปิกาจูด้วย ปิกา ปิกา งับปิกาจูกินปลาได้ด้วยวะ เฮ้ยปกติมันกินแต่อาหารโปเกมอน อาหารโปเกมอนยังไม่มีเลย ปิกา จู ตัวได้แห่งตำนาน เป็นดอเทพเจ้าสายฟ้า แมงกะพรุนโดนไฟช็อตได้เป็นไรครับ ทำไมกระพรุนเป็นเพศสายฟ้าเหมือนเรา เดี๋ยวนี่มันไม้กากของโคจิโร่ไม่ใช่เหรอถ้า ถือว่า ปิกาจูปิกาจูจักเปล่าปิกาจูอ่ะปิกาจูอ่ะปิกาจูจักเปล่า รู้จักปิกาจูเปล่าปิกาจูอ่ะรู้จักเปล่า เงาจะกินให้ได้ โคจิโร่อย่างนี้ คิดได้แล้วครับเราอ๋อต้องกัดคนบนหัว ปิกาจู จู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  จู จู จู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  โอ้ตอนนี้เรียกว่าจะเต็มครับ หยับ เนี่ยเลเวลตันแล้วครับ เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยเวลาเลเวลตันเนี่ย ตอนแรกนี่ยังเป็นไอ หนอนชายเขียวตัวเล็กของผู้ชายอยู่ ทีนี้นี่กลายเป็นหนอนโดแล้วครับ เขาตั้งตัวนี้ว่า ปิกาจูไฟฟ้าจอมช็อตคนมั่วซั่ว นะครับปิกาจูสายฟ้าจอมช็อตมั่วซั่ว ปิกาจูนะครับสายฟ้าผู้ช็อตมั่วซั่วอย่างเท่ชอบตัวนี้มากครับ แต่อันนี้เป็น ขอเลือกอันนี้ตัวนี้เป็น อันดับที่ เท่าไหร่เดียว เอาละครับเดี๋ยวลองเราไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็จะมาเลือก ตัวนี้ครับ เลจิไอหรือเปล่า เป็นพลังน้ำแข็งแน่ครับรองตัวนี้ เคยเข้าไปในห้องสูบน้ำแข็งครับตอนนี้พ่นน้ำแข็งได้ แต่ตอนนี้จะพุ่งได้แค่ว่าแค่นั้นแหละ ตัวนี้จะเรียกว่าอะไรเดีย ต้องดูก่อนพ่นน้ำแข็งได้ เราต้องเรียกว่าอะไร โปเกมอนในตำนานที่เป็นน้ำแข็งนะ โอเคตั้งชื่อออกละ โอเคแบบนี้แหละตั้งชื่อออกแล้ว อะไรนะมันชื่ออะไรนะไอตัวนั้นนะ ไอตัวที่มันอยู่ในกลุ่มพวกซีคอมไอตัวน้ำแข็งอะที่มันเป็นมังกรอะใครจำได้บ้างอะ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขอจำชื่อแป๊บนึงนะครับ อะไรนะ มันชื่ออะไรนี่แหละเป็นโปเกมอนตำนานอะมันอยู่ในกลุ่มพวกซีคอมเลชิลัมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อคิวเลมจำได้แล้ว ใครรู้จักคิวเลมก็ลองไปดูในโปเกมอนแบ็คแอนด์ไวท์นะครับ ดีไม่เป็นมิจูมารุธาตุน้ำมาครับ มิจูมารุจอบตะกะ แหมตอนที่ทาซิจะกลับโปคาบูนี่ก็ แย่งอาหารครับโปคาบูตอนนั้นนี่โคตรหิวเลยมาหาหิว ไม่ใช่มาหาหิงนะครับ โอ้ยใช่น้ำแข็งแช่แข็งได้โอ้ย แช่แข็งแต่ก็ไม่มีความหมาย กับไม่มีความหมายแต่หัวใจเธอเปลี่ยนไปไม่ใช่คนละเรื่อง โอ้ยพ้นไม่ถึงอะแกมันบ่นเลย มันบ่นอะมันบ่น มันบ่นมันบ่นนั่นน่ะเวลาขึ้นบอกอะ บ่นนะบ่นชู บ่นว่าแม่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 อยากได้ของเล่นบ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 ่นเข้าไป ครับมันบ่นมันบ่น อันนี้ก็ คิวเลม คิวเลมเจ้าพ่อน้ำแข็งใช้ท่าอื่นไม่ได้เลยแปลงร่างก็ไม่ได้ ผมนึกชื่อตัวหุ่นยนต์ออกแล้ว ชื่อว่ากินเนเซ็กก็กัน กินเนเซ็กนี่คุณก็จะรู้ว่า ไอตัวแมลงที่มันสู้กับมิวทูนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มิวทูมันสามารถเมกาได้แต่ภาคแบ็คแอนด์ไวท์เลยครับ แต่ว่าที่ผมดูนี่มันก็สนุกอยู่นะครับ สนุกมาก อ้าวล่วงเลย งับ จะได้พุ่งได้เปล่า พุ่งไม่ได้เสียดาย นะครับพุ่งไม่ได้ไม่เอาแต่พ่นไม่ถึง โอ้ยตัวนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ งับ งาเสียง ไมเคิลโอ้โหแม่งกับปีเตอร์แพนนี่อลังการมาก อุบัติเหตุอะไรตลอด <laughs> เนี่ยคิวเล็บ คิวเล็บคิวเล็บว้า โทรศัพท์ฉันพังดูสิ ไม่ได้ตั้งใจจะสมัยเก่งครับ ปีเตอร์แพนนี่ฉันละ เนี่ยละสามกินเหรียญได้ ผมต้องการแค่เลเวลเลื่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าจะไปรีวิวตัวฉลามหุ่นยนต์กับฉลามไฟแล้วครับ คือฉลามตัวนี้มันมีแค่4จตุรเทพทั้ง6 4จตุรเทพทั้ง6มา6มาจากไหน นี่ก็3 ทุ่ม 4 32ครับ 3 ทุ่ม 32เออใช่ครับถูกแล้ว ขี้เกียจเล่นครับ ก็จะเลิกเล่นก่อนนะครับ ถ้า part นี้ก็ ขอลาจากแล้วนะครับ บ๊ายบาย เลื่อนเฉย